สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับซุปหอมใหญ่มะเขือเทศ สดร้อนๆนะคะ เป็นซุปผักที่มีประโยชน์แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ คนที่รักสุขภาพนะคะ ต้องชอบ ซดมื้อไหนก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูทำง่ายนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนง่ายมากๆ วัตถุดิบน้อย โรยต้นหอมหน่อยนะคะ หน้าตาดีน่ากินแบบนี้ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และขั้นตอนง่ายๆนะคะ เจ๊ปานก็จะเตรียมน้ำสำหรับต้มซุปนะคะ ครึ่งหม้อ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ เปิดไฟกลางประมาณนี้นะคะ แล้วก็วางหม้อลงไป ต้มน้ำให้เดือดก่อน ปิดฝาก่อนนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่หอมใหญ่ที่เอาไปหั่น ตามด้วยมะเขือเทศ แครอทนะคะ เราก็ต้มจนกว่าตัวผักจะเริ่มสลบนะคะ ปรุงรสง่ายๆด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายแดงเพิ่มความอร่อยความหวานแล้วก็สีสันด้วยค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ คนให้น้ำซุปรสชาติเข้าเนื้อกันค่ะ ต้มตุ๋นจนกว่าความหวานของหอมใหญ่มะเขือเทศแล้วก็แครอทเนี่ยเขาเข้าเนื้อกันนะคะ ปิดฝาซะหน่อย และตอนนี้ทุกอย่างก็สลบหมดแล้วค่ะ น่ากินมากเลย ขั้นตอนนี้เจ๊ปานจะให้ตัวน้ำซุปเนี่ยเขาก็ข้นๆขลุกขลิกหน่อยนะคะ ก็จะแบบว่าใส่แป้งข้าวโพดลงไป ละลายน้ำกับแป้งก่อน เวลาใส่แบบเนี้ยตัวซุปจะไม่เป็นก้อนนะคะ น้ำก็จะละลายได้ดี เราก็ใส่แป้งลงไปนะคะ ความเหนียวตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ชอบเหนียวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือว่าชอบเหนียวน้อยๆก็ใส่น้อยๆแบบเจ๊ปานนะคะ พอให้แบบซดแล้วมีความเข้มข้นน่าอร่อย เท่านี้ก็ได้ซุปหอมใหญ่มะเขือเทศ โอ้โห น่ากินซดร้อนๆนะคะ เจ๊ปานขอชิมหน่อย อื้อหือ อร่อยมาก ทำแป๊บเดียวก็พร้อมตักเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูทำง่ายอร่อยด้วย โรยต้นหอมหน่อยนะคะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าอร่อยมาก สดร้อนๆสดชื่น เปรี้ยวอมหวานจากมะเขือเทศแล้วก็หอมใหญ่ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ ทานร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูทำง่ายวัตถุดิบน้อย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ